ไม่ทราบว่าได้ข่าวว่ารับซื้อพระใช่ไหมครับ
ใช่ครับรับซื้อพระเครื่องทุกชนิดครับ
อ๋อครับขออนุญาตนะครับ
ไหนวันนี้ นะโจ้ขายไหม
อุ้ยขายแล้วมันไม่บาปเหรอพระ
มันไม่บาปหรอกขายเอาตังค์ไปใช้
เออเขาเขาได้ยินแต่คนบ้านนอกเขาบอกบูชาบูชากันนะ
อ๋อไม่บาปไม่บาป
ได้ไหม เออ
เพราะขนาดขนาดเรายังไปบูชาที่วัดเลยงั้นวัดก็บาปไปดิ
อ๋อ ครับครับครับก็อย่า
อันนี้ อันนี้ถ้าเดี๋ยวตีราคาให้นะโจ้ดู
ครับ
ว่าชอบหรือเปล่า
ครับครับ
พอใจราคาไหมชุดเนี้ยผมตีไว้ประมาณสัก
สวัสดีครับ
อ้าวครับนะโจ้สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ครับเชิญเชิญนะโจ้เชิญนั่งก่อน
เออ ไม่ทราบว่าได้ข่าวว่ารับซื้อพระใช่ไหมครับ
ใช่ครับรับซื้อพระเครื่องทุกชนิดครับ
อ๋อครับขออนุญาตนะครับบังเอิญผมมีพระเก่าๆตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเขาเก็บไว้
ไหนวันนี้ นะโจ้อะไรมา อ๋อนะโจ้เดิน
เห็นเขาลงเพจลงอะไรเห็นชื่อ
อ๋อ
คุณขึ้นอยู่ในเพจอะนะเออแล้วหลานเอามาให้ดูก็เลยอยากจะเอามาลองเช็คดูว่า
อ๋อครับ อ๋อครับ
มันจะมีราคาอะไรยังไงฮะ
นี่นะโจ้เดินทางมาจากไหนเนี่ย
โอ้พิษณุโลกครับ
โอ้โหมาไกลเลยเนอะโอ้นี่หลวงปู่ทิมล้วนๆเลยเนี่ย
ครับ อ๋อก็ก็ไม่รู้จักชื่อเก็บมาตั้งนานแล้วนะ
เหรอครับ
อ่านะครับ
ไหนขอชมหน่อยนะ
ครับ ลองมาเช็คดูว่าเออจะมีราคาอย่างที่ลงในเพจไหมมันคล้ายๆกันนะผมดูแล้วมันคล้ายๆกันนะครับ
อืม ครับ อันนี้นะโจ้รู้ราคาบ้างไหมเนี่ย
ไม่รู้เลย
อืมครับนะโจ้ ถ้าสมมุติว่าดูแท้หมดนะโจ้ขายไหม
อุ้ยขายแล้วมันไม่บาปเหรอพระ
มันไม่บาปหรอกขายเอาตังค์ไปใช้
เออเขาเขาได้ยินแต่คนบ้านนอกเขาบอกบูชาบูชากันนะ
อ๋อไม่บาปไม่บาป
ได้ไหม เออ
เพราะขนาดขนาดเรายังไปบูชาที่วัดเลยงั้นวัดก็บาปไปดิ
อ๋อ ครับครับครับ
ไม่บาปไม่บาปนะโจ้ แล้วนี้ถ้าสมมุติจะซื้อหมดเลยอะนะโจ้ ตีไปเท่าไหร่
ก็ลองลองพูดราคามาก่อนสิครับ อันนี้มันพระนานมากเลยนะครับ
นี่พระแท้หมดเลยนะโจ้
น่าน่าจะมีราคา
นี่ไม่ต้องไม่ต้องส่องเลย จริงเนี่ยมองมองปุ๊บรู้เลยเนี่ยว่าพระแท้หมดทุกองค์
แล้วมีชื่อว่าอะไรบ้างล่ะครับ
อ๋ออันนี้อันนี้จะเรียกว่าเหรียญเสมาปู่ทิม นี่เหรียญเสมาปู่ทิมจะเป็นรูปร่างอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
อันนี้พระนาคปกหลวงปู่ทิม นี่จะเป็นพญานาคเนี่ยเป็นพระนาคปก
ครับครับ อ๋อครับครับ
และอันนี้ก็จะเป็น เหรียญพระเจ้าตากพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยไอ้หน้าถือดาบอันนี้ก็จะเรียกเหรียญพระเจ้าตาก หลวงปู่ทิมปลุกเสกนี่ปกเหมือนกันอันนี้ก็ เป็นสี่เหลี่ยมเอ้ยเป็นแบบ ข้าวหลามตัดเขาเรียกว่าเหรียญข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพร
อ๋อครับครับ
หลวงปู่ทิมปลุกเสก
ครับ
ครับผม อันนี้ก็จะเรียกเหรียญห่วงเชื่อมหรือเรียกว่าเหรียญหัวโตสมัยก่อนนะครับ
ครับครับ
อ่าจะเป็นรูปหลวงปู่ครึ่งครึ่งองค์ครึ่งตัวเนี่ยจะเป็นเงี้ยครับ
ครับครับครับ
แกะบล็อกได้หน้าเหมือนหลวงปู่ที่สุดละ
ครับครับ
ของบันไดพระเครื่องหลวงปู่ทิมนะครับ
ครับ ก็อย่า
อันนี้ อันนี้ถ้าเดี๋ยวตีราคาให้นะโจ้ดูว่าชอบหรือเปล่า
ครับ ครับครับ
พอใจราคาไหม
ได้ครับได้
ครับผม เอ่อชุดนี้ ตีรวมเนี่ยพระผมซื้อตามไอ้นี่เลยนะตามความ อ่าความสวย ของพระเลยเห็นน้าโจ้มาแบบเป็นบ้านๆเงี้ยผมก็ไม่ได้ให้ราคาแบบ
ครับ
เป็นคนที่ไม่รู้พระอะไรนะ
ผมก็ดูในเพจพอพอจะพอจะทราบราคาบ้างแต่ไม่รู้มันเป็นของแท้หรือเปล่านะครับ
ใช่ อันเนี้ยผิวไฟดีอยู่
อ่าครับ
เนี่ยชุดเนี้ย ชุดเนี้ยผมตีไว้ประมาณสักห้าแสน
ห้าแสน
อืมห้าแสนเลยครับ
น้าโจ้พอใจราคาไหมนี่อันอันนี้ก็ขายได้ประมาณไม่ข้ามแสน
อ๋อ
อันนี้ก็ขายได้หลักหมื่น อันนี้สององค์ขายได้ประมาณสักเกือบแสน
ก็
อะไรเงี้ยครับ
ก็ตอนนี้ก็มีความจำเป็นต้องใช้สตางค์นะครับบอกจริงๆนะ
ครับผม
ก็จะให้บูชาสักครึ่งนึงได้ไหม
ครึ่งหนึ่งองค์ไหนบ้างโจ้
สักครึ่งนึงก่อน ก็เนี่ยเอาเนี่ยสี่เหรียญเนี่ยสี่เหรียญเนี่ยสักนี่นะอ่ะไม่เกินไป
อ๋อสี่เหรียญนี้เหรอ
ครับได้ไหมครับ
สามเหรียญนี้ยัง
อย่ายางยางก่อนก็ต้องลองเอาเก็บไว้
อ๋ออยากเอาเก็บไว้
ไว้บ้านก่อนไว้
อ่าชุดนี้นะชุดนี้ผมขอซื้อสักสองแสนอ่ะ
สองแสนเลย
อันเนี้ยอันเนี้ยผมให้ ราคาดีมากเลยเนี่ยผมให้เกือบสองแสนเลยนะเสมาเนี่ยครับแดงๆเนี่ยครับ
ครับครับ ครับ เอาเอาเอาแค่นี้ก่อนเอาเอาสักได้สองแสนเลยครับ
อ่าอันเนี้ยซื้อได้
เพิ่มเพิ่มอีกสักหน่อยได้ไหมเพิ่มอีกสักหน่อยได้ไหม
ผมซื้อราคานี่ ราคาให้ น้าโจ้นี่แบบว่าเบียดเลยเบียดแบบเลือดซิบ ข้างข้างเลือดออกเลยเนี่ยถลอกหมดเลยเนี่ย
<laughs> แล้ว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 ได้ตังค์สดไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมเพราะผมเห็น ได้ตังค์สดแน่นอนครับเพราะเห็นน้าโจ้มาไกล
เหรอ ครับ
อ่าเป็นแฟนคลับในเพจนะ
ครับ
เนี่ยผมให้ราคาดีมาก
งั้นงั้นโอเคครับโอเคครับ
ได้ไหมครับน้าโจ้ขอบคุณครับผมเดี๋ยวโจ้นั่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปเอาตังค์เดี๋ยวผมไปเอาตังค์สดมาให้
ท่านได้ครับ ขอบคุณครับ ได้ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับน้าโจ้รอนานไหมครับ
ไม่นานครับ
ครับ
ไม่นานครับ
น้าโจ้ไม่ยอม จะไม่ใจอ่อนขายผมว่าเนี่ยหยิบตังค์มาห้าแสนเลยเนี่ย
ห้าแสนเลยเหรอ
เนี่ยอ่ะเนี่ยถ้า เนี่ยผมกะเอามาแบบว่าตื้อน้าโจ้เลยเนี่ยเนี่ยน้าโจ้ห้าแสนนี่ผมซื้อเบียดให้เลยนะจริงเนี่ยมองมองปุ๊บรู้เลยเนี่ยว่าพระแท้หมดทุกองค์
ก็จะให้บูชาสักครึ่งนึงได้ไหม
ชุดนี้ผมขอซื้อสักสองแสนอ่ะ ผมเห็นน้าโจ้มาไกล
ขอเพิ่มอีกสักหน่อยได้ไหมขอเพิ่มอีกสักหน่อยได้ไหม
ผมซื้อเบียดจริงๆน้าโจ้เนี่ย
ใจก็
เนี่ย ผมว่าร้านผมนี่ซื้อดีที่สุดแล้วเนี่ย
ใจก็อยากจะให้บูชาแหละแต่ว่าพระมันเก่าจริงๆนะเนี่ย
นะ เนี่ยผมซื้อแบบ
ขอ ขอเพิ่มอีกสักห้าหมื่นได้ไหม
ผมขอผมเถอะเนี่ยผมให้ราคาน้าโจ้นี่แบบว่าเต็มเอียดเลยเต็มเอียดเลย
งั้นงั้น
นี่ผมผมน่าจะไปแบบ กำไรนิดเดียวหรือว่าอาจจะยังขายไม่ได้ต้องรอใช้เวลารอขายเนี่ยแต่ผมเห็นน้าโจ้มาไกล
ครับ
แล้วก็อยากจะให้น้าโจ้เอาเงินเนี่ยไปทำทุน
ครับ
นะ
ครับได้ครับได้ครับ
นะโจ้ โอเคขอบคุณครับนะโจ้นี่ครับ
โอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวคราวหน้ามีโอกาสมาจะมาหาพระดีๆมามาอีกได้ไหมเนี่ย
มาได้ตลอดเลยครับทางร้านรับซื้อ
ครับ อ๋อ
อ่าไม่อั้นครับ
ครับครับ
มาได้ตลอด
แล้วแล้ววันหยุดวันไหนหรือเปิดอะไรยังไงเนี่ย
ร้านเปิดทุกวันครับจันทร์ถึงอาทิตย์ อ่า สิบโมงถึงหกโมงเย็น
อ๋อ
ครับผม
ก่อนจะมาต้องโทรมาก่อนหรือยังไงครับ
โทรมาก่อนก็ได้ครับหรือว่า
หรือไม่ถ้าผมไม่สะดวก
แอดไลน์มา
ไม่สะดวกอะคือไปเที่ยว
ไปถ้าไม่สะดวกนี้ไปหาถึงบ้านได้เลยเดี๋ยวไปซื้อไปซื้อถึงที่
อ๋อได้ครับ ครับได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมไปได้ทั่วราชอาณาจักรครับ
ครับครับ
ครับผมขอบคุณนะโจ้
ครับครับ ครับครับขอบคุณครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
งั้น ครับผมกลับก่อนนะครับครับครับ
ครับผมขอบคุณครับปลูกข้าวเป็นเรื่องชาวนาหาปลาเป็นเรื่องชาวประมงแต่ถ้าเรื่องพระต้องเป็นหนึ่งเรื่องพระเครื่องเท่านั้นครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้เป็นกำลังใจให้ทางร้านเป็นหนึ่งเรื่องพระเครื่องนะครับขอบคุณครับ